สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งนะคะจะมาฉลองนะคะ ฉลองนะคะที่มีแฟนคลับติดตามกดกระดิ่ง Subscribe พี่กุ้งสม่ำเสมอนะคะ บางที3 วัน1,000 คนเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ วันนี้พี่กุ้งมาฉลองนะคะ กินไก่ KFC นะคะนี่นะคะ สั่งมาโดยตรงเลยนะคะ แฟนคลับนะ ราคาไม่แพงนะคะ ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะคะ พร้อมด้วย ซอสนะคะ ซอสของเขานะคะ แสนอร่อยของ KFC โดยตรงนะคะ จริงๆ พี่กุ้งก็ไม่ค่อยได้กินเป๊ปซี่นะ แต่วันนี้นะคะ ขอลองเป๊ปซี่หน่อยนะคะ เพราะว่าถึงจะได้รสชาติ ในการกิน KFC สุดแซ่บกินยั่วๆนะคะ แฟนคลับวันนี้เช้าก็ไม่ได้กินข้าว เที่ยงนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็เที่ยง ตอนนี้ก็จะเข้าประมาณสัก ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ วันนี้คือกินเต็มที่อดอาหารตั้งแต่เช้านะ แล้วก็เที่ยงนะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะมา กินนะคะ KFC นะคะ คนไหนคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรนะคะ มาเลยค่ะ มากิน KFC กับพี่กุ้งเลยนะคะ แล้วก็กินให้อร่อยอร่อยนะคะ แฟนคลับนะ เขามีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่เฟรนช์ฟรายนะคะ นี่นะคะ อยู่ในชุดของ KFC ที่เขา ประหยัดนะคะ แฟนคลับประมาณ 415 บาทนะคะ แล้วก็พี่เขาก็ให้ซอสเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับประทานด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ก็มีสลัดปลาทูน่านะคะ แฟนคลับนี่สลัดปลาทูน่า ชอบมากนะคะ ในการ บางทีมันแกะยากนะคะ แฟนคลับเราก็ใช้ส้อมนะคะ ในการดึงเนี่ยค่ะ สลัดปลาทูน่านี่แสนอร่อยมากเลยนะคะ เพราะพี่กุ้งชอบรับประทาน KFC แล้วก็สลัดปลาทูน่าพร้อมๆกันเห็นไหมคะ นี่สลัดปลาทูน่านะคะ แฟนคลับนะ นี่เห็นไหมคะ โอ้โหเนี่ยเป็นผักมีทั้งแครอทมีข้าวโพดเยอะแยะเลยนะคะ แฟนคลับนะ น่ารับประทานมากนะคะ เดี๋ยวกัน อร่อยนะคะ แล้วก็มีเป๊ปซี่นะคะแบบแฟนคลับนะ เดี๋ยว จริงๆพี่กุ้งไม่ค่อยได้กินเป๊ปซี่นะ แต่วันนี้โชว์ให้แฟนคลับนะคะ รับประทาน เชียร์เชียร์ นะคะ เป๊ปซี่อันนี้ไม่ได้เติมน้ำแข็งนะคะ แฟนคลับเพราะว่า เขายังเย็นอยู่นะคะ เป๊ปซี่ ซูซ่าหวานนะคะเป๊ปซี่นี้ทำให้เรามีพลังนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย นะคะ หิวข้าวเหมือนกันนะคะแฟนคลับหิวข้าวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็กินโชว์ให้กับแฟนคลับเลยนะกินแบบยั่วๆกันเลยนะคะแฟนคลับคนไหนน้ำลายไหลก็สั่ง KFC ได้ค่ะ เบอร์โทรเขาก็1150นะคะแฟนคลับนะ เบอร์โทรเขาก็1150เดี๋ยวพี่กุ้งหากรรไกรก่อน กรรไกรก่อน อะไรลูกน้องเหมียวกรรไกรไม่เจอไม่เป็นไร ฉีกเลยนะคะแฟนคลับนี่ยั่วๆเลยนะคะนี่คือซอสนะคะซอสพริกนะคะซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือนะคะแฟนคลับนะ แสนอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะพี่กุ้งก็ใช้มือ นั้นเลยแล้วกันเนาะนี่ค่ะซอสนะคะว้าวเห็นไหมคะแฟนคลับแค่ซอสนี่ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ แล้วเราก็มาผสมกันอีกทีนึงนะคะแฟนคลับนะ โอ้กรรไกร พี่กุ้งเอากรรไกรไว้ไหนไม่รู้ หาไม่เจอเลยวันนี้ เดี๋ยวกินโชว์เลยนะคะแฟนคลับหิวตอนนี้หิวนะคะ นี่ซอสนะคะ กรรไกรไม่มี ซอสนะคะ ในซอสมะเขือนะคะแฟนคลับนะ ซอสมะเขือ หิวเมื่อกี้หิวขอกินก่อนเลยนะคะ แล้วพี่กุ้งกินก็เป็นแบบสไตล์พี่กุ้งเลยนะ กินเป็นส่วนตัวเลยนะคะแฟนคลับนะกินเป็นส่วนตัว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ตอนนี้ ดู อันนี้เป็นอกนะคะแฟนคลับนี่เป็นอกนะ ดูหนังเขาดิ ดูหนังเขานะคะแฟนคลับว้าวนะคะ แล้วก็มาคนซอสนะคะซอสนี่เห็นไหม กินยั่ว นี่อกนะคะเนื้อเขาเยอะมากเลยค่ะแฟนคลับดู ข้างในเขานะ เนื้อเขานะคะแฟนคลับดู หวาน นุ่ม อร่อยมากๆ นี่ตามด้วยสลัดปลาทูน่านะคะแฟนคลับนี่อร่อยมากลองสั่งกินคู่กันนะคะ อร่อย เย็นนี้ก็ไม่ได้กินแล้วค่ะวันนี้ก็ถือว่าอยากกิน KFC เป๊ปซี่ กินเป๊ปซี่ คู่แล้วมันจะย่อย นี่อะไร นี่ แฟนคลับก็น่าจะรู้นะว่าอะไรเนาะ นี่ อยู่ในชุดแถมเลยนะคะในชุดเดียวกันของชุดประหยัดของKFC เลยนะคะแฟนคลับนี่ อร่อยมากนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยบิน นะคะ เนี่ย รวมเบ็ดเสร็จ464 บาทนะคะแฟนคลับกินคนเดียวนะคะ ความสุขที่แท้จริง เรากลับมารักตัวเอง อยากกินอะไรกินเลยนะคะแฟนคลับ อันนี้ไก่ แบบเผ็ดนะคะนี่แบบเผ็ด แบบเผ็ดกรอบด้วยนะคะ เผ็ดนะ กินยั่วจ้า เมื่อคืนนี้ก็สวดมนต์นะ แล้วก็ออกจากศีลละ วันนี้ก็เลยอยากกิน KFC ดูสิคะ อันนี้ไก่เผ็ด แบบเผ็ด เดี๋ยวสลัดปลาทูน่าหน่อยนะคะ มีน่องนะคะแฟนคลับ น่องนะ น่องนะคะใหญ่มากเลยนะคะแฟนคลับนะ นี่น่อง เนื้อเขานี่นะคะจะให้แฟนคลับเห็น สีข้างในเขานะคะโอ้โหดูสิคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะดูสิคะ กรอบนอกกรอบนอกนุ่มในนะคะ คำโตๆเลยนะคะแฟนคลับนะ กินยั่วสุนิภาสิงห์ทอง ในช่องของ YouTube กินยั่วนะคะส่วนมากพี่กุ้งก็จะลงพวกเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะสรรพคุณประโยชน์นะคะวันนี้พี่กุ้งโชว์กินนะคะฉลองนะคะ 122,000 Subscribe นะคะ ยอดวิว6 ล้าน 2 แสนกว่านะคะแฟนคลับ ขอบพระคุณอย่างสูงและพี่กุ้งจะมีนำเสนอดีๆให้กับแฟนคลับเลยนะคะเนี่ยวันนี้โชว์กินไก่ KFC นะคะ ดู อร่อยอย่าบอกใครเชียว จิ้มกับสลัดปลาทูน่า นี่หิวข้าว ไม่ห่วงสวยค่ะวันนี้ โชว์กิน สไตล์พี่กุ้งเลยนะ ส่วนมาก KFC อ่ะเราสั่งมากินบ้านได้นะคะแฟนคลับ ซอสพริก ซอสเขาเนี่ยหวานอร่อยจริงๆ แกะง่ายกรรไกรไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูสิคะแฟนคลับ กินยั่วๆเลยนะคะ นี่ เฟรนช์ฟรายนะคะ อ้ามค่ะแฟนคลับ กินคนเดียวได้ก็มีความสุขนะ นี่น่อง น่อง น่องนะคะ ดู ให้แฟนคลับเห็นความใกล้ชิดเลยนะคะ อันนี้ปีกนะคะ ปีกนะคะ ปีก ปีกนะคะ หิวข้าว อดข้าวตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เพื่อจะกิน KFC คนก็โชว์กินเยอะนะ แต่พี่กุ้งก็ส่วนมากจะทำเกี่ยวกับสมุนไพร เกี่ยวกับผมดำ ผมหงอกกลับมาดกดำ เป็นสาวคงกระพันได้ ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านน่ะ เข้าไปติดตาม แล้วก็ทำเลยนะคะ คนไหนหัวงอกยกมือขึ้น ไม่ต้องอายนะคะ เราจะเป็นสาวคงกระพัน แล้วก็เป็นหนุ่มคงกระพันเนี่ย โดกด้วยนะคะ แฟนคลับเห็นไหม ผมแท้เลยนะคะ ไม่ได้ย้อมเลยนะ เนี่ยพี่กุ้งใช้สูตรของสุนิภาสิงห์ทอง ในช่องของ YouTube นะคะ คนไหนผมงอกนะคะ ยกมือขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ทำน้ำหมักเหมือนพี่กุ้งเลยนะคะ ทำไปตลอดนะคะ ไม่ต้องใช้ยาสระผมสารเคมี แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า หมักก็ไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือ 20 นาที 25 นาที แล้วแต่เรานะคะ อันนี้น้องเหมียว เดี๋ยวให้น้องเหมียวก่อน ดูสิคะ ไก่ โอ้โห นะคะ เอาให้น้องเหมียว เดี๋ยวฉีกไก่ให้น้องเหมียวเขาก่อน เลี้ยงแมวด้วยค่ะ แฟนคลับ เข้าไปติดตามรับชมได้เลย คนหัวงอกน่ะ กลับมาโด่งดำอ่ะ จริง พี่กุ้งเนี่ยใครถามว่าอายุเท่าไหร่ พี่กุ้ง47แล้วนะคะแฟนคลับ ที่มาทำน้ำหมักเนี่ยนะมาเอิญพี่กุ้งเนี่ย เบิร์นมีผมหงอกขึ้นมาประมาณเกือบ10เส้นนะตกใจ นะคะตกใจมาก ตกใจแต่ก็ มารู้สูตรของโบราณปู่ย่าตายายนะคะเขาบอกสูตรมา มีหลายสูตรเข้าไปดูเลยดีที่สุดคือตัวพระเอกก็คือมะกรูดนอกนั้นสุดยอดรวมประสานกันแล้วสุดยอด แมว นี่น่องนะคะแฟนคลับ นะ นี่กินยั่วๆเลยนะคะซอสนะคะแฟนคลับดูซอสเขาเสร็จ ดู อ้ามเลยนะคะคำโตๆนะคะต้องกินให้อร่อย KFC ต้องกินให้อร่อยต้องคำโตๆอ้าปากกว้างๆนะคะแล้วเราจะรสชาติของไก่ที่แท้จริงนะคะในการที่เรากินไก่ KFC พร้อมด้วยเป๊ปซี่นะคะ เป๊ปซี่นี่ก็หวาน แล้วก็ช่วยย่อยนะคะ ต้องกินพร้อมกันนะคะแฟนคลับถึงจะอร่อยนะ นี่นะคะจิ้มเรียบร้อยนะคะแฟนคลับอ้าปากกว้างๆนะคะ เพื่อบรรยากาศของ KFC คำโตๆอร่อย กรอบนุ่ม สลัดปลาทูน่า อย่างนี้นะคะแฟนคลับ นะ นี่แหละ อร่อยมาก นะ เคยซื้อมาทำกินนะคะ KFC เนี่ย แต่เราก็สู้เขาไม่ได้เนาะ ดู โอ้โห ดูสิคะแฟนคลับ น่ารับประทานมากเลยนะคะ นี่เป็นปีกนะคะ เยอะมาก ใส่ซอสหน่อยนะคะ ซอสมะเขือนะคะ ซอสพริกนะคะ อย่างเงี้ย ของเขาโดยตรงเลย กินยั่วๆ ดูสิคะแฟนคลับ ในมุมนึงอ่ะบางคนไม่เคยเห็นพี่กุ้งกินไข่ KFC นะ นี่แหละ กินแบบพี่กุ้งอ่ะ อร่อยมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็ไวรัสโควิดเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองที่บ้าน พี่กุ้งก็สั่งเข้ามากินเลย 1150 บริการส่งถึงที่ อย่างนี้ก็ กินได้ทั้ง เช้าถึงเย็นเลย นะคะสลัดปลาทูน่าแฟนคลับดูเนี่ยดูสิ เป็นไฟ เป็นไฟ นะ คำโตๆ หนังเขากรอบดีมากเลยค่ะ พี่กุ้งไม่ค่อยได้กินบ่อยนะ KFC ส่วนมากก็สักเดือนหนึ่งกินครั้ง เนี่ย ดูสินะ ดูสิ เป็นไฟ สลัดปลาทูน่า รู้สึกจะอิ่มแล้ว เป๊ปซี่ ซูซ่านะคะแฟนคลับนะ ตัวนางเอกเลยค่ะ มีตัวพระเอก ไก่เผ็ดเห็นไหมคะ อร่อยมากนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าพี่กุ้งอิ่มแล้วนะแฟนคลับนะ อิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน ที่เข้ามากดไลค์กดชอบพี่กุ้งสม่ำเสมอนะคะ ส่วนที่เหลือนี่ก็พี่กุ้งก็เอาไว้กินตอนเย็นนะคะ ไว้กินตอนเย็น เอาไว้กินตอนเย็นนะคะแฟนคลับ เพราะว่าเรากินพอดีนะคะ อันนี้ถือว่าพี่กุ้งก็ฉลองเลยนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดชอบพี่กุ้งสม่ำเสมอนะคะ แต่ถ้ากินอะไรที่ไม่พอใจก็ขอโทษด้วยนะคะ แฟนคลับนี่คือเป็นการโชว์กินเพื่อให้อร่อยที่แท้จริงนะคะ ต้องคำใหญ่ๆโตๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่กุ้งก็จะลง YouTube บ่อยๆนะคะ ก็ขอให้แฟนคลับ พี่กุ้งนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็เสนอแนะมาได้นะคะ เดี๋ยวก็พี่กุ้งก็จะลงสมุนไพรหลากหลายให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ได้รับชมแล้วก็จะได้รู้สรรพคุณของเขาแล้วก็สามารถรักษานะคะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันตลอดนะจ๊ะ อย่าลืมช่องสุนิภาสิงห์ทองนะจ๊ะ แล้วก็จะพูดถึงกับคนมีองค์ด้วยนะ เดี๋ยววันไหนพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่กุ้งก็อาจจะลงเกี่ยวกับคนมีองค์นะ คนมีองค์นะคะ เป็นแบบไหนเป็นอย่างไร เราต้องปฏิบัติแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้ง โอ้ <laughs> พี่กุ้งก็จะบอกทุกกันเนี่ยกินเป๊ปซี่เนี่ยมัน อย่างนี้เลยนะ ขอโทษด้วยนะคะแฟนคลับนะ ขอโทษอย่างสูงไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะลง คลิปกับคนมีองค์ด้วยแล้วกันนะคะ ว่าต้องปฏิบัติแบบไหนถือศีลแบบไหนนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะเจ้าค่ะ บ๊ายบาย